วันนี้มีหนอนนะครับมา เขาเรียกว่าตัวบุ้งนะครับ มากินต้นมะเขือนะครับ ใช้ระยะเวลาแค่คืนเดียวนะครับ คือช่วงเช้าเนี่ยผมไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ไม่มีนะครับ คงจะ มาเมื่อวานนะครับ อาจจะเป็นการมาวางไข่นะครับ เมื่อวานเองเนี่ยฝนตกนะครับ แล้วก็ มาวันนี้นะครับ เห็นมันถ่ายมูลถ่ายขี้นะครับ ลงใต้ต้นมะเขือนะครับ ปรากฏว่าโอ้โห เต็มต้นแล้วมาดูมะเขือเอ้า ตายละ ต้นมะเขือใบมะเขือเป็นไง กร่อนหมดนะครับ เกือบจะไม่เหลือนะฮะ ดู อานุภาพการทำลายล้างนะครับ ไม่รู้เป็นผีเสื้ออะไรนะฮะดู ลายค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์นะครับ คือเขาสามารถพรางตัวกับใบ มะเขือได้เป็นอย่างดีนะครับ ตอนแรกหาไม่เจอนะครับ นึกว่าตัวเล็กๆที่ไหนได้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ ใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเทียบกับปากกาดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูปากกา กับไอตัว บุ้งตัวนี้ฮะปากกากับบุ้งนะครับ เท่ากับปากกาเลยนะฮะ เท่ากับปากกาหนึ่งด้ามนะดู ตัวไม่ใช่เล็กนะครับ เท่าปากกา เดี๋ยวจะลองเลี้ยงไว้นะครับว่า ตอนที่มัน เป็นดักแด้แล้วก็ ตัวเต็มวัยเนี่ย จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวกัน ขอถ่ายรูปหน่อย เจ้าเอ 1 2นี่ถ่ายรูปกันนะ อย่าตายก่อนนะ ต้องมีใบไม้เลี้ยงนะครับ ใบไม้ต้องเป็นใบไม้สดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ บริเวณที่เลี้ยงเขาเนี่ยจะต้องไม่ชื้นแฉะนะครับ ถ้าชื้นแฉะเนี่ย เขาจะตายเพราะความชื้นนะครับ ถ้าเราเห็นเขาปุ๊บเขาจะไม่กินนะครับ เขาจะไม่กัดแทะนะฮะเห็นไหม ไม่มีการตัดแทะเลยจะเขาจะม้วน งอเห็นไหมฮะ งอ ปากไม่มีการแทะนะครับ ถ้าไม่มีคนอยู่แทะ คิดกับต้นมะเขือต้นใหญ่แทะเกือบหมดต้นว่างั้นเถอะ ดูลายเขา นี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าหางหรือเปล่านะฮะ หางตัวนี้อาจจะเอาไว้จับทิศทางหรือว่าจับ การเคลื่อนไหวของศัตรูนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ดูลายด้านหลัง ชัดๆนะฮะ เป็นจุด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 โว้ เห็นไหมงอ นะอายไม่ยอมกิน ม้วนคออย่างนั้น ระวังคอเคล็ดนะ นั่นตาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะ ประสิทธิภาพการทำลายล้างโอ้โห แค่ช่วงเวลาคืนเดียวนะครับ ถึงว่ามันโตไวเพราะมันกินดีนี่เอง กินเยอะว่างั้นเถอะ